ก่อนจะเซ็นสัญญาซื้อบ้าน ถ้าไม่มีประโยคนี้ คุณอาจจะเสียเงินมัดจำเป็นแสนเป็นล้านฟรีๆเลยนะครับ หลายคนพลาดครับ วางเงินมัดจำทำสัญญาจะซื้อจะขายไปแล้ว ตื่นเต้นใช่ไหมครับ เตรียมย้ายบ้าน แต่สุดท้ายดันกู้ไม่ผ่าน และที่น่ากลัวก็คือว่าถ้าในสัญญาไม่ระบุไว้ชัดเจน คนขายเขามีสิทธิ์ยึดเงินมัดจำคุณได้ทันทีจำไว้นะครับ สัญญาคือเกราะป้องกันของเรา แค่ประโยคเดียวมันอาจจะช่วยเซฟเงินของคุณได้ทั้งหมด และนี่คือประโยคทองคำที่คุณต้องใส่ลงไปในสัญญาครับ หากผู้ซื้อยื่นกู้สินเชื่อไม่ผ่าน ผู้ขายตกลงคืนเงินมัดจำทั้งหมด ประโยคนี้คือการันตีว่าถ้าธนาคารปฏิเสธคุณ คุณก็ต้องได้เงินคืน ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถ้าคนขายไม่ยอมใส่ประโยคนี้ง่ายมากครับ อย่าซื้อ อย่าเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปเสี่ยงเด็ดขาดจำไว้นะครับ ประโยคเดียวเซฟเงินแสน ถ้าคุณหรือคนรู้จักกำลังจะซื้อบ้าน เก็บคลิปนี้ไว้ดูซ้ำก่อนเซ็นได้เลยครับ